พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นการวิสามัญด้วยนะครับมีการวิสามัญนะครับพ่อค้ายาบ้านะครับแล้วก็ยึดของกลางได้จำนวนมากทีเดียวนะครับถึง
ค่ะ
1.5 ล้านเม็ดเลยทีเดียว ที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปตรวจสอบนะครับหลังจากที่มีการวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายนะครับอยู่ที่ถนนวัดเกาะแขวงอเงินนั่นเองนะครับซึ่งที่เกิดเหตุนะครับก็จะเห็นนะฮะในภาพนะครับที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านหลังที่2นะครับของทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับซึ่งก็ปลูกติดกันเนี่ย12
ค่ะ
หลังด้วยกันนะครับ จะเห็นนะฮะเป็นชาย อยู่ในสภาพสวมเสื้อโปโลสีขาวนะครับก็คือนายสิทธิชัยกรุดเที่ยงอายุ
ค่ะ
37 ปีนั่นเองนะครับโดยพบของกลางเนี่ยฮะเป็นยาบ้า 1.5 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในตัวบ้านนะครับส่วนบริเวณท้ายซอยติดกับกำแพงนอกรั้วหมู่บ้านเนี่ยก็พบศพชายนะครับสภาพก็นอนหงายสวมเสื้อยืดนะครับมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่บริเวณลำคอนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใกล้กันก็มีอาวุธปืนขนาด 9 มม.นะครับซึ่งทราบชื่อภายหลังก็คือนายสุธีหรือว่าขุนสุวรรณอยู่สิริอายุ 36 ปีนะครับซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกนะคะว่าการจับกุมครั้งนี้สืบทราบมาว่าคนร้ายดังกล่าวเป็นขบวนการค้ายาค่ะ แล้วก็ได้มีการติดตามมาเป็นเดือนแล้วด้วย
ครับ
คือในช่วงเช้านะคะนายสุธีหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตได้ขับรถปิกอัพโตโยต้านะคะไปรับนายสิทธิชัย คือผู้ต้องหาอีกคนที่จับได้นี่แหละนะคะ
ครับ
แล้วก็ตระเวนแล้วก็ไปจอดรถให้นายสิทธิชัยลงไปขับรถอีกคันหนึ่งค่ะ
ครับ
จากนั้นนะคะนายสิทธิชัยก็ไปขับรถคันดังกล่าวกลับมาที่บ้าน โดยผู้ตายนะคะที่ถูกวิสามัญก็ขับตามประกบอยู่ห่างๆเพื่อที่จะดูต้นทางให้นั่นเอง
ครับ
พอไปถึงบ้านแล้วก็เอายาบ้าไปซ่อนไว้ในห้องใต้บันได บางส่วนก็ซ่อนไว้บนชั้น2ของบ้านค่ะ
ครับ
จากนั้นทางผู้ต้องหาก็ได้มีการตรวจนับแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าจับกุมนะครับแต่ว่าผู้ที่โดนวิสามัญเนี่ยนะครับก็คือวิ่งหนีนะครับนายสุธีเนี่ยวิ่งขึ้นไปบนชั้น2แล้วก็ปีนทะลุเพดานวิ่งตามฝ้าเพดานนะครับไปหลบที่บ้านหลังถัดไป10
ค่ะ ค่ะ
คูหานะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดออกไปนอกรั้วหมู่บ้านนะครับแล้วก็ใช้ปืน 9 มม.เนี่ยยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่นะครับก็เลยถูกวิสามัญครับส่วนนายสิทธิชัยเนี่ยครับไม่ได้หลบหนีนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยจับกุมตัวเอาไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โดยทางด้านของผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่จับได้ก็คือนายสิทธิชัยบอกว่าเช่าอยู่บ้านพักนี้นะคะพร้อมกับมีลูกแล้วก็มีเมียแล้วก็หลานคือทำมาแล้วหลายครั้งก่อนที่จะถูกจับกุมนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่เราบอกไปว่ามีการขับรถมารับ แล้วก็มีการดูต้นทางได้ค่าจ้าง 20,000 บาทค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะเขาบอกว่าของกลางเนี่ยก็เอาเก็บไว้อย่างที่เราบอกไปนะคะ แต่ว่าตอนที่กำลังดำเนินการเก็บของเก็บอะไรอยู่เนี่ยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาได้ยินเสียงต่อสู้ แต่ว่าทางด้านของนายสิทธิชัยก็ไม่กล้าค่ะไม่กล้าหลบหนียอมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แต่โดยดีเลยนะคะเขาบอกว่ารู้จักกับผู้ตายได้นะคะ
ครับ ครับ
ตอนที่ถูกคุมขังในเรือนจำเขาพริกจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับ
เมื่อถูกปล่อยตัวก็ออกมาติดต่อเพื่อที่จะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ